สรุปทุกมาตรการ อุตตมะเคลียร์ชัด แจกเงินเยียวยาเดือนที่ 4 ถึง 6 หรือไม่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากมาตรการช่วยเหลือประชาชนจากผลกระทบของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นมาตรการรับเงินช่วยเหลือในโครงการเราไม่ทิ้งกัน มาตรการช่วยเหลือเกษตรกร รวมทั้งมาตรการช่วยเหลืออื่นๆจากภาครัฐที่ออกมาในช่วงนี้ เริ่มเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของหลายๆโครงการแล้วนะคะคำถามสำคัญที่เกิดขึ้นในใจของประชาชนวันนี้ก็คือ มาตรการต่างๆจากคลังจะถูกต่อเวลาไปอีกหรือไม่ เงินเยียวยาจะได้ 3 เดือนหรือ 6 เดือนกันแน่ อันที่จริงนั้นเรื่องมาตรการจ่ายเงิน 5,000 บาทต่อเนื่อง 3 เดือน โดยการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ที่ได้ดำเนินการคัดกรองและจ่ายเงินผ่านระบบมาอย่างต่อเนื่องจนถึงวันนี้ ด้านนายอุตตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้เคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่า กระทรวงการคลังยืนยันจ่ายเงินให้กับกลุ่มอาชีพอิสระ 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน จนถึงเดือนมิถุนายนนี้ และคงจะไม่ขยายออกไปอีกคำยืนยันจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นอกจากจะเป็นการเคลียร์ประเด็นเงินได้ 3 เดือนหรือ 6 เดือนแล้ว ยังมีการให้รายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดตั้งทีมเราไม่ทิ้งกัน เพื่อติดตามสำรวจและรับทราบความเดือดร้อน ทั้งนี้หลังจากที่กระทรวงการคลังได้ข้อมูลแล้ว เร่งช่วยเหลือฟื้นฟู คืนอาชีพ คืนรายได้ให้กับประชาชน ตลอดจนออกมาตรการเพิ่มเติมช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างฐานรากทางเศรษฐกิจของประเทศหลังจากนี้ด้วยสำหรับความคืบหน้าของมาตรการรับเงินในโครงการเราไม่ทิ้งกัน นอกจากคำถามที่ว่าเงินจะได้รับ 3 เดือนหรือ 6 เดือน ล่าสุดผู้ผ่านเกณฑ์ที่ตรวจสอบฐานะเงินแล้วเปลี่ยนสถานะระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 พฤษภาคม 2563 กระทรวงการคลังก็โอนเงินให้ 15,000 บาท ภายในวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งผู้ลงทะเบียนรับเงินสามารถตรวจสอบสถานะโอนเงินเราไม่ทิ้งกันได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ส่วนโครงการเงินช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ ที่ผ่านมาการตรวจสอบสิทธิเกษตรกรรับเงิน 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน ขณะนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.ได้ดำเนินการโอนเงินอย่างต่อเนื่อง ถึงช่วงสุดท้ายของมาตรการแล้ว ล่าสุดธกส.ก็ได้โอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรแล้วทั้งสิ้น 7,103,721 ราย รวมเป็นเงิน 15,518 ล้าน ส่วนเกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ธนาคารจะเร่งโอนเงินให้แล้วเสร็จภายในต้นเดือนมิถุนายนนี้ ส่วนเกษตรกรที่ยังไม่เสร็จสิ้นขั้นตอนการขึ้นทะเบียนนั้นก็จะได้รับเงินครั้งเดียว 15,000 บาท ภายในวันที่ 15 สิงหาคม 2563 นี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ